สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ข้างๆ ปั๊มน้ำมัน ปตท. ถนน 2086 นะครับ ทางจากราษีไศลสิไปอำเภอโพนทรายนะครับ ทางออกมาทางโรงพยาบาลนะครับพี่น้อง พาทุกท่านมาซิมก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพิ่นบอกว่ามีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองซิมเบิ่งเด้อครับพี่น้อง นี่แหละเป็นบรรยากาศภายในร้านเพิ่นนะครับพี่น้องครับ พุ้นละแม่ค้าเพิ่นก็กำลังขะมักเขม้นเฮ็ดอยู่พุ้น อ้าว สวัสดีครับแม่ค้าครับ สวัสดีครับ ครับ อยู่ร้านนี่มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ่ครับ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวไก่พร้อม มีสามอย่างเลยบ่ครับ มีก๋วยเตี๋ยวไก่โอ่ง ก๋วยเตี๋ยวหมูโอ่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ่งเนาะ อันนี้หม้อเพิ่นก็แยกนะครับ อันนี้หม้อเนื้อบ่ครับตัวนี้ อันนี้เนื้อนะครับ อันนี้หมูเนาะครับเนาะ ทางนี้เนาะ หมูกับไก่เพิ่นแยกหม้อเลยนะครับพี่น้องครับ ระหว่างเนื้อกับหมูนี่เพิ่นแยกหม้อนะครับพี่น้อง เนื้อเพิ่นนี่อย่างงามเลยพี่น้อง ผมเห็น นี่แหละครับ เอาไปเบิ่งเนื้อเพิ่นทางนั้น เห็นบ่พี่น้อง เขาเอิ้นเนื้อหยังก่อครับแนวนี่ เนื้อเสือร้องไห้บ่ โอ้ เสือร้องไห้เอ็นแก้วนะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ พิกัดร้านก็อยู่ข้างๆ ปั๊ม ปตท. เนาะครับเนาะ โอ้ นี่ผนังท้องเพิ่นก็มีเพิ่นว่า โอ้ สามชั้นเลยนะครับพี่น้อง อันขายทุกวันเลยบ่ครับเนี่ย ไม่มีวันหยุดเลยเนาะ ขายตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับ 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง ผมสิไปลองซิมให้พี่น้องเบิ่งได้บาดนี้ นี่บรรยากาศครับพี่น้องครับ ผมสั่งเพิ่นแล้วนะครับ นี่ โอ้ นี่เส้นหมี่ขาวนี่แหละครับพี่น้อง เส้นหมี่ขาวเนื้อนี่แหละครับ ผมสั่งเพิ่นแล้วพี่น้อง
อย่างนี้เลยนะคะ พิเศษ
โอ้ พิเศษ 50 บาท บ่แพงเลยเนาะครับเนาะ ได้บักอย่างหลายเลย นี่แหละครับพี่น้องครับ 50 บาทครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ นี่ลงนี่แหละคุณยายเนี่ย อ่ะ มาแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้ มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ พิเศษ 50 บาทนะครับ ได้บักอย่างหลายเลยครับพี่น้องครับ 50 บาท นี่ครับ โอ้ย ได้หลายแฮงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิมาลองซิมเบิ่งเด้อครับ บาดนี้เนื้อเพิ่นนี่มีทุกอย่าง ทั้งเอ็นแก้ว ทั้งเสือร้องไห้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิมาลองซิมเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ บาดนี้ เอาละครับพี่น้องครับ หลังจากที่เติมเครื่องแล้ว บาดนี้ผมสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับพี่น้อง บาดนี้ อันดับแรกนี่ต้องลองน้ำซุปเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ น้ำซุปเพิ่นนี่รสเด็ดเลยครับพี่น้อง มาลองเนื้อกันเลยครับบาดนี้ เนื้อเสือร้องไห้นะครับพี่น้อง โอ้ย ชิ้นบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เบิ่ง อื้อหือ โอ้ย หลุด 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 เอาไหม เอาไหม เอานี่ครับพี่น้องครับ รสชาติของเนื้อนี่ เสือร้องไห้น้ำตกเลยครับพี่น้องครับ โอ้ รสเด็ดอีหลีครับพี่น้อง พี่น้องครับ อยู่ร้านเพิ่นยังมีบักพริกนะครับ บักพริกเผา เขาเอิ้นว่าบักพริกจี่นะครับ อันนี้ก็ชิ้นเนื้อเปื่อยเพิ่นพี่น้อง โอ้ รสเด็ดอีหลีครับ นี่แหละครับ พริกจี่พริกเผาเพิ่นตามสูตรก๋วยเตี๋ยวเนื้อ นี่แหละครับที่ผมมักเด้อพี่น้อง เสือร้องไห้แบบว่าเนื้อน้ำตกนะครับพี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องครับ มันๆ ละลายในปากเลย มีผักพร้อม ถั่ว แล้วก็โหระพานะครับพี่น้อง ทานไป เยี่ยมครับ อ้าว สรุปนะครับพี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านเพิ่นนี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ่งนะครับพี่น้องครับ ของอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวบอกพิกัดร้านอีกทีหนึ่งครับพี่น้องว่า อยู่ถนนเส้นนี้ครับ 2083 มาทางโรงพยาบาลเด้อครับพี่น้อง ออกมาทางโรงพยาบาลราษีไศลนะครับ แล้วก็มุ่งหน้ามา ร้านเพิ่นอยู่ติดกับปั๊ม ปตท. นะครับ นี่ ปตท. อยู่ข้างหน้า ปตท. ราษีไศล ทางออกไปอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ประมาณ 7 โมงเช้าจนฮอด 4 โมงแลงนะครับ ร้านนี้ สรุปนะครับพี่น้องว่าอร่อยเด็ดนะครับพี่น้องครับ แนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่มาราษีไศลเนี่ย ผมแนะนำเลยร้านนี้อร่อยเด็ดครับ อ่ะ พี่น้องครับ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆ บาดนี้สิขอกินแบบแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ย้ำนะครับ อร่อยเด็ดแซ่บอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขอตัวกินแบบอร่อยๆ เด้อพี่น้อง ไอ้บาดนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ